ท้ายต่อท้ายผ่านต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดใส่กันมาแบบเต็มๆเลยจ้า
เอาละครับพี่น้องครับพี่น้องจะตาลูขึ้นนี่ครับโอ้โหบ้านพี่เมืองน้องครับไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเรือคู่นี้จะกันเป็นคู่กันแล้วเทพเนรมิตเจอกับเรือหงฟ้ามหาราชไม่ต้องพูดไม่คุยตอนนี้คู่กิตุติออกมาแล้วหนีเข้าไปใส่มานี่ครับเขาบอกว่าหนทางพิสุทธิ์อาคม
ตรงที่สนามบ้าน จานเตยของเราเอาละครับวันนี้โคจรมาตัดเชือกครับเทพเนรมิตวันนี้พี่น้องบ้านปริงบ้านตาเพกบ้านยางเก่าจะเนรมิตไปเข้าชิงชนะเลิศได้หรือไม่
แม่ เนรมิต เอาขอเสียงเทพเนรมิตหน่อยอยู่ข้างตู้พวกไหน นี่
อยู่ทางพูนที
เทพเนรมิตเป็นเรือพี่ชาย ส่วนหงฟ้ามหาราชเป็นเรือของน้องชายพี่สาวเอาเจ้าภาคเลยคู่นี้
โอ้ มาเลยจ้า เอาไม่ดีไม่รอไม่พออะไรพี่น้องก็ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูทุกนี้ขอสู้ตายถวายแหวนหัวชนฝาหน้าชนกระแพงขิงก็ราคาก็แรงสู้กันถึงดีกันแน่นอนไม่มีย่นไม่มียุบไม่ท้อไม่แท้ไม่แย่แสงก็ตอบเอาละเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเอาไว้เอาละว่าหงฟ้าหงฟ้ามหาราชเริ่มทะยานแสงออกมาแล้วเทพเนรมิตเริ่มบนวิ่งจีบตามมาที่นี่ที่ว่าตาต่อตาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผ่านต่อไปหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มสายท้ายเริ่มสะบัดใส่กันมาแบบเต็มๆเลยจ้า
เอาละครับพี่น้องครับพี่น้องจะตาลูขึ้นนี่ครับโอ้โหบ้านพี่เมืองน้องครับไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยเรือคู่นี้จะกันเป็นคู่กันแล้วเทพเนรมิตเจอกับเรือหงฟ้ามหาราชไม่ต้องพูดไม่คุยตอนนี้คู่กิตุติออกมาแล้วหนีเข้าไปใส่มานี่ครับเขาบอกว่าหนทางพิสุทธิ์อาคมขาพิสุทธิ์เรือไม่ต้องพูดเทพเนรมิตเบียดขึ้นมาตอนนี้คู่กิตุติหงฟ้ารับเบียดจี้หงฟ้ารับเบียดจี้คู่กิตุติใส่กันมาแต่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 แล้วครับท่านผู้ช
อ๋อจะเบียดไปไหนจะจี้ไปไหนจะเบียดไปไหนจะจี้ไปไหนเทพนรมิตก็พยายามนะหงฟ้ามหาราชเราคู่กี้ทูตีเบียดเข้ามาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างไปหงฟ้าต่าง
ม
แต่ว่าอย่างไรเทพเนรมิตก็ไม่ยอมเทพเนรมิตก็ไม่ยอมก้มหน้าก้มตาสับพายเปิดพายหงายมือต่างคนต่างคิดใครจะเป็นพี่ที่หนึ่งในสายใครจะเป็นพี่หนึ่งในเขาไม่รอจริงแล้วใครจะเป็นพี่ที่หลังที่สี่มาดูครับท่านผู้ช
เอา
มมาถึงนี่กันนี้ดูเขาบอกได้ว่าใครจะไปใครยิงตัวนี้หงฟ้ามหาราชพยายามฉีกตัวนี้ออกมาแล้วฉีกตัวนี้มาเลยจะไปตลอดปลอดภัยแล้วกันเพราะว่าเทพเนรมิตพยายามไล่กอดคอหอมแก้มแถมเลิกลาหนีไม่ยอมเลิกลาเทพเนรมิตบีมาแล้ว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 หงฟ้ามหาราชเริ่มดีเริ่มดีและดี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 และสุดท้ายก็รั่วเข้าเส้นชัย ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือประเภทถ้วยกอ ระหว่างเรือเทพเนรมิตร่องน้ำแดงพบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินครับ คณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือหงฟ้ามหาราชจากดงแดงเป็นฝ่ายชนะครับ